จะถามว่าเทศเป็นยังไงบ้างละครเรื่องแรก feedback เจ็ด อี พี แล้วที่ผ่านมา
เทศโอเคอยู่ครับ พี่เป็นไงบ้างครับ พี่พี่พี่สนุกไหมครับ ดูแล้วสนุกไหมครับ
พี่สนุกพี่สนุก
ดีเลยครับผมผมก็ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องแรกของผม แล้วก็คือมันก็มีความกดดันแหละ แล้วก็มีความลุ้นว่าคนดูจะชอบหรือเปล่า แล้วพอผลตอบรับมันออกมาแบบดีขนาดนี้ ผมก็ต้องดีใจจริง ๆ ครับ
แล้วเทศอินกับ character อินกับบทไหมแบบคาสโนวาแบบถ้าไม่ตายหรอแบบ
ก็ตอนตอนเล่นครับก็อินครับ ก็คือจริง ๆ ผมก็พยายามสื่อความแพรวๆของรณพีออกมาในตัวละครรณจักรเนาะซึ่งเอ่อมันก็เห็นคนชมว่าตัวรณจักรเนี่ยมีเสน่ห์เหมือนคุณพ่อก็ก็ถือว่าผมทำได้ตามอย่างที่ผมอยากจะทำครับ
แล้วด้านภาษาอะไรเงี้ยมีอุปสรรคกับเทศเยอะไหมสำหรับ
ไม่มีเลยพี่ภาษาไทยง่ายมาก
อืมอ่ะลองพูดตามสิ <laughs> อ่ะร้องเพลงไทยมาครึ่งเพลง
ก็เยอะครับมีเยอะมากครับ เพลงไทยเหรอก็เพิ่งเข้าใจว่ารักนั้นเป็นเช่นนี่เพลงประกอบละครนะครับ ทุกคนต้องไปฟังดูนะเอ่อเพิ่งเข้าใจครับ
ใครร้องนะ
ผมร้องแล้ว อ่าโอเคครับ อุปสรรคด้านภาษามีเยอะครับมีเยอะ ก็มันผมว่าจริง ๆ ตัวผมเองตอนดูใจพิสุทธิ์อ่ะมันก็จะเห็นเองแหละว่าฉากไหนเราถ่ายแบบช่วงแรกๆของการเปิดกล้องเนาะที่ภาษาไทยผมอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แล้วมันก็จะมีฉากแบบที่เราถ่ายช่วงท้ายๆ ซึ่งแบบมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วแบบมีผ่านความช่วยเหลือของพี่ๆมาเยอะ มันก็จะมีเห็นการพัฒนาของของด้านภาษาใช้แบบชัดเจนนะฮะซึ่งต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ถ้าเรื่องนี้ได้ข่าวเทศเป็น request ฉาก love scene เองเลยมันเป็นยังไงเทศมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเรื่องเป็นยังไง
ใช่พี่ มันเป็นมันมันไม่ใช่เทศนะมันเป็นรณจักรพี่คือตัวรณจักรอะเขาโหเขาขยันจีบมาสิบเจ็ดตอน มันต้องได้อะไรสักนิดนึงสิครับ
อืม
แบบสักสัก one kiss you know นิดนึงอ่าแล้วก็ตัวรณจักรก็ไปเห็นพี่ๆเขาทั้งสี่คนคือมี love scene ตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนสองแล้วอะ
อืม
แล้วผมก็รอถึงตอนสิบเจ็ดยังไม่เห็นมีนะผมก็เลยไปขอผู้กำกับ ตัวรณจักรก็เลยไปขอผู้กำกับ แล้วบอกว่าต้องมีสิครับแบบให้แบบความสัมพันธ์ระหว่างรณจักรกับหนูพุกมันมันจบแบบสมบูรณ์แบบคนดูจะได้รู้สึกแบบชื่นใจอะไรแบบเนี้ย
เนาะสตามจีบ
ใช่
จนดอกไม้หมดสวน
ใช่
แล้วเห็นเทศขี่มอเตอร์ไซค์เองด้วยเรื่องนี้ขี่เองไหม
ครับผม เห็นไอ้ฉากนั้นไหมครับที่ผม
เห็น
ขี่ออกไป
ไม่ใช่
แล้วคันไม่ติดรถรถรถมอเตอร์ไซค์เครื่องไม่ติด เขาต้อง cut แล้ว take ใหม่
อืม
จริง ๆ ก็เพิ่งมาเริ่มฝึกตอนถ่ายทำนี่แหละฮะ
อืม
แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นมันมันขับสบายมาก มันเป็นแบบรุ่นเก่าเป็นอลูมิเนียมมันขับแบบตัวเบาสบายมากๆครับ ใช่
แล้วอะไรที่ไม่เคยเห็นในชีวิตจริงอย่างเพจลิงก์อ่ะได้ใช้ได้ลองได้เห็นมันเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยครับผมเกิดสองพันสาม
อ๋ออืมอืมจ้ะ
อ่ะ ทุกคนนะครับผมเกิดทองภาษา เอ่อก็คือไม่ไม่เคยเห็นเลยครับไม่เคยเห็นเพจเจอร์ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินการที่เราโทรไปหาใครเราต้องคุยกับคนอื่น ที่ไม่ใช่คนที่เราโทรหา
อืมอืม
เป็น call center เนาะผมไม่เคยรู้ว่าอันนี้มันมีแล้วก็
อืมเอาจริงๆเทศไม่เคยรู้เลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดมาว่าเอ้ยมันมีการโทรไปบอกให้คนอื่นที่
ไม่เพราะว่าผมเกิดมาก็ iPhone สิบเอ็ด แล้ว
อ๋อ นี่เธอกำลังขิงฉันอยู่นะ เออพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็มาเห็นในละครเรื่องนี้แหละใจพิสุทธิ์
ใช่
อืม
ผมก็ไปถามแบบว่าพี่นกชายพี่นกหญิงพี่เหมียวว่าแบบอ๋อในสมัยนั้นมันเป็นยังไง เขาก็ยินดีที่จะเล่าให้ฟังเลยครับเหมือนเขาก็เห็นว่ามันเป็นแบบ nostalgia อะไรบางอย่างของเขาด้วยซึ่ง มันเป็นเราทำออกมาได้ได้ดีครับคือผมรู้สึกว่าเรื่องใจพิสุทธิ์เนี่ยเราเห็นความยุค เก้าสิบ ชัดเจนนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้เทศมีน้องๆสองคนมาเล่นด้วยแล้วก็ในเรื่องพอเทศแบบแสดงออกมาได้แบบได้ดูอบอุ่นอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับน้องๆสองคนเด็ก
น้องๆสองคนคือเก่งมากๆทั้งป้าปังทั้งส้มจีทั้งน้องๆทุกคนที่เล่นเป็นนักเรียนทุกๆคนเลยครับคือคือเก่งจริงๆแล้วสำหรับตัวรณจักรนี่มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่ในชีวิตเขาที่เขาไม่เคยต้องต้องดูแลเด็กมาก่อนเขาแบบใช้ชีวิตเป็นคนโสดอะไรแบบนี้ มันก็จะเห็นอีกมุมนึงของรณจักรแบบว่ามุม take care มุมแบบน่ารักมุมแบบเป็นห่วงเด็กๆผมก็ก็ดีใจที่พี่บอกผมทำได้ดีขอบคุณครับ
ๆบูด้วยบู ในเรื่อง
ครับบูด้วยครับใช่บูเยอะอยู่ครับบูเยอะอยู่ แต่ก็เป็นเป็นพระเอกเป็นตำรวจก็ต้องบูนิดนึงฮะ
ยากสำหรับเทศไหม
มันก็เหมือนจริงๆพี่ผมจำไม่ได้ว่าใครแต่น่าจะพี่นกชายนั่นแหละที่อธิบายฉากบูว่าเป็นเหมือนการเต้น เรามองมันเหมือนเป็น choreography แบบการวางท่าตัววางให้มันดูเท่ให้มันดูหล่อให้จังหวะคือจังหวะทุกจังหวะต้องถูกต้องไม่งั้นคนก็จะบาดเจ็บอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมแล้วมันก็ผ่านมาได้ดีเพราะว่าการฝึกซ้อมแล้วก็ทีมงานที่เขามีมาช่วยเหลือผมมาตลอดใช่ครับ
สุดท้ายให้เทศฝากละครเรื่องนี้สำหรับอีกสิบ อี พี ที่เหลือ
ใช่ครับ ฝากนะครับทุกคนดูใจพิสุทธิ์กันเยอะๆครับอีกสิบตอนสุดท้ายของใจพิสุทธิ์ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคือดูย้อนหลังได้ใน Netflix แล้วก็มาดูไลฟ์สดเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบนะครับทางช่องสามใจพิสุทธิ์ห้ามพลาดจริงๆครับทุกตอนเลยครับผมเจอกันนะครับ
เดินเข้ามาหนึ่งสองไป
รับพระยังแก๊งนี้
เย้หล่อ
นักแสดงเขาบอกไว้ยังนะ
เย้ขออีกนิดนึง
เอาแก๊งนี้รับหมดแล้ว แต่นักแสดงให้กินข้าวก่อนก็ได้พี่
บ๊ายบายครับ